สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ ปาด โอ้โห very good ว้าวว้าวว้าว ปาดเวที
เชิญขึ้นก่อน
ไม่ไม่
ไม่ได้
ไหลไหลยังขึ้นไม่ได้
ทำไม
เสียงไหลขึ้นไม่ได้
เสียงไหลไม่ได้
ไม่ค่ะ มันเป็นมาตรฐาน
โอ้
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ไหลโชว์
เวทีนี้จะร้องครูเบตหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไหลโชว์
ครูเบตสั่งห้ามนะคะเวทีนี้
ไม่ต้องร้องนะเพราะมันเป็นของ จุดขายเลย
ขายหน้าค่ะ
ขายหน้าขายตามึงก็เป็นว่าให้กูเบาแน่
ป๊าดเวทีจังไหนคือว่าหน่อยมันบ่หน่อยเด้นี่
ขายหน้าขายตา โอ้ยใหญ่ใหญ่
บ่แม่น
ขึ้นไปไหมขึ้นล่องขึ้นลูก
ลองซิลองซิ สาธุสาธุสาธุ
โอกาสพอได้กราบพอได้
สาธุแล้ว ป๊าดอย่าว่าหน่อยต่อเวทีแหม โอ้โห เวทีอีหยังมาอลังการคักแท้จังได๋คือมาว่าหน่อยๆมัน มันบ่น้อยเด้จั่งซี้ มันไม่น้อยเลยนะนี่ ป๊าดพี่น้อง วงสองคือเฮ็ดคักแท้ วงสองคือทำถึงมาก ปื๊ด มันไม่ใช่เล็กๆแล้ว มันบ่แม่นน้อยๆเลยเดะนี่
กูดึงมาหน่อยละอะไร กูเลี้ยง
เวทีนี้ห้ามเสียงไหลค่ะ
กูเลี้ยงมันจะโต มาหน่อย
สะออนเวทีพี่น้อง ว่าแม่นมันท่อวงใหญ่เลยติพ่อนี่ เบิ่งแต่ข้างล่างนี่พี่น้องค่ะ ป๊าด สะออน รถห้องน้ำมาแล้ว สะออนเวทีวงสอง เอาเงินมาให้เลาแหน่ อาณาจักร สาวน้อยเพชรบ้านแพง สอนเด้ว่า ไปถ่ายรูปนำแหน่ อย่า อย่าหยอก ไปถ่ายรูปส่งงาน รถแห่ก็มี อย่าว่ามีฮอดรถเวทีเด้อ โอ้ย มุมนี้ยิ่งอลังการยิ่งนัก นับดูมันมีจักห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม สิบสามตัดออกสองคือสิบห้อง เพราะว่า เอ้า บ่ได้ตัดเด้อ ป๊าด อย่าว่าสิบสามห้องอีหลีเถาะ เวทีแหม สิบสาม นับแล้วเดะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เอาสิบสามมันบ่แม่นอั่นเท่ากันติพี่ เอ้า ปื๊ด สิบสามห้อง คุณพระ เปิดวงใหม่ วงใหม่ เหล็กใหม่ นั่งร้านใหม่ ใหม่ทุกอย่าง ใหม่จริงๆ หมอลำก็ใหม่ ไม่แกะกล่อง
เบิ่งเฮียนใหม่มาเบิ่งเฮียนใหม่
สิบสามห้อง
ฮะคือตลาดนับคือเป็นสีบหนึ่ง
นับเบิ่ง นี่ ไปสุดไปไปนับให้ข่อยเบิ่งแหน่มันได้สิบสามคือข่อยบ่ สิบสองหรือสิบสามนี่ล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ปื๊ด ทอหรือไงกวนนี่
มันบ่แม่นวงหน่อยเด้นี่
เออ
มันบ่หน่อยเด้นี่
มันบ่น้อยเดะนี่
มันบ่หน่อยเด้นี่ มันบ่แม่นมินิเด้นี่
อืม สิบสามห้อง
มันบ่หน่อยเด้นี่ ใครว่าวงเล็กกูไม่เชื่อ
<laughs>
อันนี้เวทีวงเล็กนะกูไม่เชื่อว่าวงเล็ก
ล้นน่ะ ล้นโดมอะ เวทีอะ
ฉากฉากก็เริ่มแล้วแล้วเป็นไง
ไม่เล็กนะจ๊ะ เล็กไม่มีอยู่จริงพ่อโจกับเฮียหน่อย เล็กไม่มีอยู่จริง เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ อลังการมาก เก้าลำมีดีเด้พ่อโจกับเฮียหน่อย พี่น้อง สิบสามห้องเลยเบิ่งหนูสิพาย่างนับใหม่เบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดฮอดนี่ แปด เก้าฮอดเก้าอี้ สิบเลยเก้าอี้ไป สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นับกันนี่ก็ได้สิบสามห้อง สิบสามห้องค่ะพี่น้อง ฝากติดตามกำลังใจวงสองด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้กลุ่มปิดนะคะ กลุ่มปิด สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทหนึ่งวันค่ะพี่น้อง หรือว่าจะเป็นเมาส์เมาก็ได้ค่ะ ติดตามทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ